สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะเข้าสู่ช่องนำมาฝากกันนะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะยังคงเป็นเรื่องราวของพระอัครสาวิกานะคะมาถึงพระโสณาเถรีเอตทัคคะในฝ่ายผู้ปรารถนาความเพียรพระโสณาเถรีเนี้ยเกิดในตระกูลเศรษฐีนะคะในเมืองสาวัตถีได้ชื่อว่าโสนาเมื่อเจริญวัยแล้วได้มีคู่ครองที่มีฐานะเสมอกันอยู่ร่วมกันมามีบุตรเจ็ดคนมีธิดาเจ็ดคนจากเศรษฐีเป็นอนาถา เมื่อบุตรธิดาทั้งหลายเจริญวัยและได้แต่งงานมีคู่ครองแยกย้ายกันออกไปอยู่ตามลำพังต่างก็มีฐานะความเป็นอยู่สุขสบายตามสมควรแก่อัตภาพฆราวาสวิสัยต่อมาสามีของนางนั้นถึงแก่กรรมลงนางก็ได้ปกครองดูแลทรัพย์สมบัติทั้งหมดโดยยังไม่ได้จัดสรรแบ่งปันให้แก่บุตรธิดาเลยและต่อมานะคะบุตรธิดาเหล่านั้นก็ได้พากันมาพูดกับนางบ่อยๆว่าคุณแม่บิดาของพวกข้าพเจ้าก็ตายไปแล้วทรัพย์สมบัติเหล่านี้แม่จะเก็บเอาไว้ทำไม หรือแม่เกรงว่าพวกเราทั้งสิบสี่คนนี้จะเลี้ยงแม่ไม่ได้นางโสนาได้ฟังคำของลูกมาพูดกันอยู่บ่อยๆก็คิดว่าเมื่อเราแบ่งทรัพย์สมบัติให้แล้วลูกๆก็คงจะเลี้ยงดูเราให้มีความสุขได้ไม่ต้องลำบากเมื่อคิดอย่างนี้แล้วนางก็แบ่งทรัพย์สมบัติให้แก่ลูกชายหญิงทั้งสิบสี่คนคนละเท่าเท่ากันแล้วนางก็ไปอยู่อาศัยกับลูกชายคนโต เมื่อไปอยู่ใหม่ๆก็ได้รับการปฏิบัติดูแลอย่างดี แต่เมื่อนานไปลูกสะใภ้ก็เริ่มมีความรังเกียจพูดจาเสียดสีขึ้นวันละเล็กวันละน้อยพร้อมทั้งไปยุแย่ให้สามีเนี่ยรังเกียจแม่ของตนเองเมื่อพูดบ่อยๆเข้าค่ะสามีก็เห็นคล้อยตามด้วยจนกระทั่งวันหนึ่งลูกสะใภ้ได้พูดกับนางว่าคุณแม่ความจริงแม่ก็มีลูกชายลูกหญิงตั้งหลายคนทรัพย์สมบัติทั้งหลายแม่ก็แบ่งให้เท่าเท่ากัน ไม่ใช่ว่าฉันจะได้สองส่วนมากกว่าคนอื่นแต่ทำไม แม่จึงมาอยู่มากินแต่ที่บ้านฉันคนเดียวแม่ไม่รู้จักทางไปบ้านลูกคนอื่นเลยหรือไร้ที่พึ่งพาจึงออกบวช นางโสนาได้ฟังคำของลูกสะใภ้แล้ว อีกทั้งลูกชายก็ดูท่าทีคล้อยตามภรรยาของตน นางจึงจำใจห่อของใช้ส่วนตัวไปอาศัยลูกคนต่อๆไป และเหตุการณ์ก็เป็นไปทำนองเดียวกัน นางไม่สามารถจะพึ่งพาอาศัยลูกชายและลูกหญิงทั้ง สิบสี่ คนนั้นได้ จึงคิดว่าจะมีประโยชน์อะไรกับการอาศัยลูกเหล่านี้ เราไปบวชเป็นภิกษุณีจะดีกว่า นางโสนาก็ได้ไปยังสำนักภิกษุณีสงฆ์ขอบรรพชาอุปสมบทเป็นภิกษุณี เพราะความที่นางเป็นผู้มีลูกมากจึงได้ชื่อว่าพหุปติกาเถรี นางเองก็คิดว่าเราบวชในวัยชราไม่ควรที่จะอยู่ด้วยความประมาท จงได้ช่วยนางภิกษุณีทั้งหลายทำวัดปฏิบัติตามกิจของภิกษุณีสงฆ์ แต่เพราะความเป็นผู้บวชใหม่และอยู่ในวัยชราจึงทำกิจบกพร่อง นางภิกษุณีทั้งหลายจึงกระทำทัณฑกรรมลงโทษแก่เธอ โดยให้เธอนั้นทำหน้าที่ต้มน้ำอุ่นให้ภิกษุณีทั้งหลายสงฆ์ทั้งเช้าและก็เย็นเป็นประจำ บุตรธิดาของเธอได้มาเห็น ก็พากันพูดจาเยาะเย้ยจนเธอเนี่ยรู้สึกสลดใจ วันหนึ่งพระโสณาเถรีได้ไปหาฟืนและตักน้ำมาไว้ในโรงครัว แต่ยังไม่ได้ก่อไฟพระเถรีก็คิดว่าเราไม่ควรประมาทควรจะอาศัยเวลาและสถานที่อันสงบสงัดนี้บำเพ็ญสมณธรรมทั้งกลางวันและกลางคืน คิดดังนี้แล้วก็ได้พิจารณาอาการสามสิบสองท่องบนภาวนาไป เดินจงกรมไปโดยยึดเสาโรงครัวเป็นแกนกลาง เดินวนรอบเสา สำรวมจิตเจริญวิปัสสนา สำเร็จอรหันต์แสดงอภินิหาร ขณะนั้นสมเด็จพระบรมศาสดาประทับอยู่ในพระคันธกุฎีทรงทราบด้วยพระฌานจึงทรงเปล่งพระโอภาสรัศมีปานประหนึ่งว่าประทับอยู่ตรงหน้าพระเถรีนั้นแล้วตรัสสอนว่าดูก่อนณพหุปุตติกา ชีวิตความเป็นอยู่เพียงวันเดียวครู่เดียวของผู้ที่เห็นธรรมอันสูงสุดที่เราได้แสดงแล้วดีกว่าประเสริฐกว่าชีวิตความเป็นอยู่ตั้งร้อยปีของผู้ไม่เห็นธรรม ตรัสพระคาถานี้ว่าโยจาวัสตังชีเวอปสังธัมมุตตมังเอกาหังชีวิตังเสยโย ปัสสโตธัมมมุตตมัง ผู้ไม่เห็นธรรมอันสูงสุดถึงมีชีวิตอยู่ตั้งร้อยปี สู้ผู้รู้เห็นธรรมอันสูงสุด แม้ชีวิตอยู่แค่วันเดียวไม่ได้ คืออยู่ร้อยปีไม่มีประโยชน์ ถ้าเราไม่ได้รู้แจ้งไม่ได้เห็นธรรม แต่ถ้าเราอยู่แค่วันเดียว แล้วเรารู้ธรรมเราเห็นธรรม อันนี้มีประโยชน์มากกว่านะคะ พอสิ้นสุด พุทธดำรัสพระเถรีก็ได้บรรลุพระอรหันตผลพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลาย และเมื่อสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วจึงคิดว่าเมื่อภิกษุณีเหล่านั้นมาเพื่อต้องการน้ำอุ่น พอเห็นเราแล้วไม่ทันได้ใคร่ครวญก็จะพูดล่วงเกินดูหมิ่นเราเหมือนก่อน ก็จะได้รับบาปกรรมอันหนักคือเหมือนเหมือนอะไรนะเราทำบาปกับพระสงฆ์ใช่ไหมคะแล้วยิ่งเป็นพระอรหันต์เนี่ยเกิดเราไปทำบาปไปล่วงเกินด้วยคำพูดด้วยอะไรต่างๆนะคะมันก็จะเป็นกรรมที่เรียกว่ากรรมหนักเหมือนกันนะคะเราควรจะทำอะไรพอเห็นที่สังเกตให้เขากำหนดรู้สักอย่างหนึ่งแล้วนางก็ยกภาชนะต้มน้ำขึ้นตั้งบนเตาไฟแต่ไม่ได้ก่อไฟเพียงแต่ใส่ฟืนเข้าไว้เมื่อนางภิกษุณีทั้งหลายมาที่โรงครัวเพื่อจะนำน้ำอุ่นไปสงเห็นมีแต่ภาชนะต้มน้ำอยู่บนเตาไฟแต่ไม่เห็นไฟจึงกล่าวว่าพวกเราบอกให้หญิงแก่คนนี้ต้มน้ำถวายภิกษุณีเพื่อนำไปสงจนบัดนี้นางก็ยังไม่ได้ใส่ไฟในเตาเลยไม่ทราบว่านางมัวทำอะไรอยู่พระโสณาเถรีจึงกล่าวว่าข้าแต่แม่เจ้าถ้าท่านทั้งหลายต้องการน้ำอุ่นไปสงจงตักเอาจากภาชนะนั้นเถิดแล้วพระเถรีก็อธิษฐานเตโชธาตุทำให้น้ำนั้นอุ่นขึ้นทันทีภิกษุณีทั้งหลายได้ฟังคำของนางแล้วคิดว่าคงจะมีเหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นแน่จึงทดลองใช้มือจุ่มลงในภาชนะก็ทราบว่าเป็นน้ำอุ่นจึงตักเอาไปส่งทั่วกันแต่ว่าตักสักเท่าใดน้ำก็ยังปรากฏเต็มภาชนะอยู่เช่นเดิม ภิกษุณีทั้งหลายจึงทราบชัดว่าพระเถรีนี้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วต่างก็พากันตกใจนางภิกษุณีผู้มีวัยอ่อนกว่าก็ก้มกราบแทบเท้ากล่าวขอขมาโทษว่าข้าแต่พระแม่เจ้าพวกข้าพเจ้าได้พูดจาดูหมิ่นล่วงเกินท่านเพราะความเขลาเบาปัญญามิได้พิจารณาให้รอบคอบตลอดกาลนานมาแล้วขอพระแม่เจ้าจงเมตตาอดโทษแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดส่วนนางภิกษุณีผู้มีวัยแก่กว่าให้นั่งกระโยงก็คือนั่งคุกเข่ากล่าวขอขมาให้อดโทสานุโทษให้เช่นกันโดยขอขมาโทษด้วยคำว่าข้าแต่พระแม่เจ้าพวกข้าพเจ้าได้พูดจาดูหมิ่นล่วงเกินท่านโดยไม่ได้พิจารณาให้รอบคอบตลอดกาลนานมาแล้วขอท่านจงเมตตาอดโทษให้พวกข้าพเจ้าด้วยเถิดได้รับการยกย่องเป็นเลิศทางความเพียรตั้งแต่นั้นมาค่ะคุณงามความดีของพระโสณเถรีก็ปรากฏเป็นที่ทราบกันทั่วไปว่าพระเถรีผู้แม้บวชในเวลาแก่เฒ่าก็ยังสามารถดำรงอยู่ในพระอรหันตผลได้ในเวลาไม่นานเพราะอาศัยความเป็นผู้ปรารภความเพียรไม่เกียจคร้านพระบรมศาสดาขณะประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร จึงทรงสถาปนาภิกษุณีทั้งหลายในตำแหน่งต่างๆตามลำดับแล้ว อาศัยความเป็นผู้ปรารภความเพียรขยันไม่เกียจคร้านของพระเถรีนี้ จึงได้ทรงสถาปนาพระนางโสณาเถรีนี้ในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายในฝ่ายผู้เป็นผู้ปรารถนาความเพียร ซึ่งพระนางนั้นนะคะ มีลูกมากก็ใช่ว่าจะสบายนะคะ ลูก สิบสี่ คนไม่สามารถเลี้ยงแม่ได้เลยนะคะ อันนี้แม้จะเกิดในครั้งพุทธกาล สองพันห้าร้อย กว่าปีนะคะ เข้ามาก็เกือบจะ สองพันหกร้อย แล้ว เพราะปีนี้ก็ไป หกสิบแปด เหลืออีก สามสิบ กว่าปีนะคะ ก็จะเข้า สองพันหกร้อย แล้วเนี่ยนะคะ มันก็ยังมีอยู่นะคะ เรื่องแบบนี้มีลูกเยอะใช่ว่าจะเลี้ยงแม่ได้นะคะ คือไม่ได้เป็นเรื่องใหม่เลย พุทธกาลก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วนะคะ อภิญญาค่ะ อภิญญานั้นก็คือปัญญาเป็นเครื่องรู้ยิ่งมีหกอย่างนะคะ สำหรับเรื่องของอภิญญาซึ่งในหลายๆตอนนะคะ ที่พูดถึงเรื่องอภิญญาก็ยังไม่ได้เคยได้อธิบายนะคะ ว่าอภิญญามีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็จะอธิบายให้ทราบเลยนะคะ หนึ่ง อิทธิวิธีแสดงฤทธิ์ต่างๆได้ สอง ทิพโสตคือหูทิพย์ สาม เจโตปริยายานคือญาณที่ให้ทายใจคนอื่นได้ สี่ ปุเพนิวาสานุสติญาณที่ทำให้ระลึกชาติได้ ห้า ทิพจักขุก็คือตาทิพย์ หก อาสวัคยญาณ ญาณที่ทำให้อาสวะสิ้นไป ห้าอย่างแรกเนี่ยถือว่าเป็นโลกิยะอภิญญา ส่วนข้อสุดท้ายนั้นเป็นโลกุตละอภิญญานะคะ ซึ่งสำหรับคุณธรรมที่ควรน้อมนำมาปฏิบัติก็คือเรื่องของความเพียร เพราะว่าพระโสณเถรีนั้นท่านบวชเมื่อมีอายุมากแล้ว แต่ว่าในที่สุดนะคะด้วยความตั้งใจด้วยความเพียรพยายามของท่านนะคะ ท่านก็สามารถที่จะบรรลุได้เป็นพระอรหันต์ค่ะบทอันเป็นประโยชน์บทหนึ่งที่บุคคลฟังแล้วย่อมสงบนะคะ ประเสริฐกว่าคาถาแม้ตั้งพันประกอบด้วยบทอันไม่เป็นประโยชน์ไซคาถาบทหนึ่งที่บุคคลฟังแล้วย่อมสงบประเสริฐกว่า ก็บุคคลใดพึงกล่าวคาถาประกอบด้วยบทอันไม่เป็นประโยชน์ตั้งร้อย บทธรรมบทหนึ่งที่บุคคลฟังแล้วย่อมสงบประเสริฐกว่า บุคคลใดพึงชนะหมู่มนุษย์ตั้งพันคูณด้วยพันในสงคราม บุคคลนั้นไม่ชื่อว่าเป็นผู้ชนะอย่างสูงในสงคราม ส่วนบุคคลใดพึงชนะตนผู้เดียว บุคคลนั้นแล ชื่อว่าเป็นผู้ชนะอย่างสูงสุดในสงคราม ตนแลอันบุคคลชนะแล้วประเสริฐ ส่วนหมู่สัตว์นอกนี้อันบุคคลชนะแล้วจักประเสริฐอะไร เพราะว่าเทวดาคนธรรพ์มารกับทั้งพรหมพึงทำความชนะของบุรุษผู้มีตนอันฝึกแล้ว มีปกติประพฤติสำรวมเป็นนิจ ผู้เป็นสัตว์เกิดเห็นปานนั้น ให้กลับแพ้ไม่ได้ ก็การบูชาของผู้ที่บูชาท่านผู้มีตนอันอบรมแล้วคนหนึ่งแม้เพียงครู่หนึ่งประเสริฐกว่าการบูชาของผู้ที่บูชาด้วยทรัพย์พันหนึ่งตลอดร้อยปีเสมอทุกเดือนทุกเดือน การบูชาตั้งร้อยปีนั้นจะประเสริฐอะไร ก็การบูชาของของผู้ที่บูชาท่านผู้มีตนอันอบรมแล้วคนหนึ่งแล แม้เพียงครู่หนึ่งประเสริฐกว่าผู้บำเรอไฟในป่าตั้งร้อยปี การบำเรอไฟตั้งร้อยปีนั้นจะประเสริฐอะไร บุคคลผู้มุ่งบุญพึงบูชายัญที่บุคคลเซ่นสรวงแล้ว และยัญที่บุคคลบูชาแล้วอย่างใดอย่างหนึ่งในโลกตลอดปีหนึ่ง ยัญที่บุคคลเซ่นสรวงแล้ว และยัญที่บุคคลบูชาแล้วก็คือทานนั้นนะคะ แม้ทั้งหมดย่อมไม่ถึงส่วนที่สี่แห่งการอภิวาทในทานผู้ดำเนินไปตรงทั้งหลายการอภิวาทในท่านผู้ดำเนินไปตรงทั้งหลายประเสริฐกว่าธรรมสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีการอภิวาทเป็นปกติ ผู้อ่อนน้อมต่อผู้เจริญเป็นนิจก็บุคคลผู้มีศีลเพ่งพินิจมีชีวิตอยู่วันเดียวประเสริฐกว่าบุคคลผู้ทุศีลมีจิตไม่มั่นคงมีชีวิตอยู่ตั้งร้อยปีก็บุคคลผู้มีปัญญาเพ่งพินิจมีชีวิตอยู่วันเดียวประเสริฐกว่าบุคคลผู้ไร้ปัญญามีจิตไม่มั่นคงมีชีวิตอยู่ตั้งร้อยปีก็บุคคลผู้ปราศจากความเพียรมั่นมีชีวิตอยู่วันเดียวประเสริฐกว่าบุคคลผู้เกียจคร้านมีความเพียรอันเลวมีชีวิตอยู่ตั้งร้อยปีก็บุคคลผู้พิจารณาเห็นความเกิดขึ้นและเสื่อมไปมีชีวิตอยู่วันเดียวประเสริฐกว่าบุคคลผู้ไม่พิจารณาเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปมีชีวิตอยู่ตั้งร้อยปี ก็บุคคลผู้พิจารณาเห็นอมตบทมีชีวิตอยู่วันเดียวประเสริฐกว่าบุคคลผู้ไม่พิจารณาเห็นอมตบทมีชีวิตอยู่ร้อยปี ก็บุคคลผู้พิจารณาเห็นธรรมอันสูงสุดมีชีวิตอยู่วันเดียวประเสริฐกว่าบุคคลผู้ไม่พิจารณาเห็นธรรมอันสูงสุดมีชีวิตอยู่ร้อยปีคืออันนี้ขยายในเรื่องของการที่พระพุทธเจ้านะคะทรงดำรัสตรัสเทศนาให้แก่พระโสณาเถรี